เอาล่ะทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะทำการติดตั้ง PhoneGap SDK เวอร์ชัน3 แล้วก็ Cordova SDK เนี่ยลงบน OS X ของเราได้ยังไงนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำการติดตั้ง Node.js ลงในเครื่องของเราก่อน แล้วก็จะไปที่ nodejs.org เข้าเว็บไซต์ไปนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการกดปุ่ม install ตัวนี้ เขาจะถามให้เราเซฟไฟล์ติดตั้งมาไว้ที่เครื่องของเรา นะก็ในที่ผมเซฟที่ desktop โอ้นะครับมีไฟล์ ติดตั้งพร้อมรออยู่แล้วบน desktop ต่อครับจริงๆผมโหลดมาเอาไว้ก่อน นะพอเราทำการดาวน์โหลดตัวแพ็กเกจติดตั้งของ Node.js เนี่ยมาไว้ที่เครื่องของเราแล้ว เราก็ทำการ ดับเบิลคลิก ครับแล้วก็ทำการติดตั้งตามปกติ ครับอาจจะมีการถามรหัสนะครับให้ใส่รหัสประจำเครื่องเราก็ใส่ลงไป ก็จะทำการติดตั้งครับจืดนะไม่นานเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปิดหน้าจอติดตั้งไป ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำงานผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Terminal นะครับเราก็จะทำการเปิด Terminal ขึ้นมา อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะทำการรันคำสั่งต่อไปนี้นะครับ sudo npm install -g ตามด้วย PhoneGap นะ sudo npm install -g ตามด้วย PhoneGap นะครับ จากนั้นกด enter ก็จะมีการถามรหัสนะครับ ประจำเครื่องเราก็ใส่รหัสไป พอเราใส่รหัสเรียบร้อยถูกต้องนะตัว Node.js เนี่ยจะทำการดาวน์โหลดนะครับ PhoneGap SDK เวอร์ชันที่3เนี่ยมาติดตั้งในเครื่องของเรา ซึ่งในขั้นตอนนี้ คุณจะมีโอกาส นะเดินไปดื่มน้ำนะครับนะเดินไปต้มมาม่าได้สักระยะหนึ่งนะครับนะแต่ก็คือไม่นานมากนะตัวโปรแกรมก็ทำการดาวน์โหลดตึ๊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 ดไปต้องการการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้ว เราก็จะกลับมาดูอีกทีเมื่อมันเสร็จสิ้นแล้ว เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มี error นะครับ คุณจะเห็นภาพประมาณนี้อย่างที่ผมเห็นอยู่นะให้ลองพิมพ์คำว่า PhoneGap นะครับ ลงไปแล้วก็ enter นะถ้าเกิดการติดตั้งเรียบร้อยดีเนี่ยคุณจะเห็นเป็น help ของตัว PhoneGap ขึ้นมาแบบที่อยู่ในภาพนี้ แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างผิดพลาดนะครับ หรือว่าอาจจะแบบจู่ๆเน็ตหลุดแล้วก็เน็ตมาต่อใหม่อีกทีนึงระหว่างการติดตั้งเนี่ยก็จะอาจจะมีปัญหา ดังนั้นพอเราติดตั้ง PhoneGap SDK เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะทำการติดตั้ง Cordova SDK ครับ เหมือนเดิมครับเราใช้คำสั่ง sudo npm install -g cordova ก็เหมือนเดิมครับ ตัว Node.js เนี่ยก็จะไปดึงนะครับตัว Package Cordova SDK เนี่ยมาติดตั้งในเครื่องเรา เราสามารถติดตั้ง PhoneGap SDK เวอร์ชันที่ 3 รวมกับ Cordova SDK ได้นะครับนะไม่มีปัญหา เพราะเราสามารถเลือกใช้งานตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ในที่นี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลองพิมพ์คำสั่ง Cordova ดูเพื่อ test ว่าตัว SDK เนี่ยได้ทำการติดตั้งลงบนระบบของเราเรียบร้อยแล้ว ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าผ่านนะครับ คุณได้ไปต่อ ไปยังวิดีโอตัวต่อไปครับ เราจะดูว่าเราจะทำการติดตั้งระบบให้พร้อมสำหรับการพัฒนา iOS App ด้วย PhoneGap SDK เวอร์ชันที่ 3 ยังไง เจอกันวิดีโอตัวถัดไปนะครับ